รู้ไว้ใช่ว่า เกร็ดความรู้เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางทะเล อย่างที่ทราบกันดีว่าการขนส่งสินค้าทางทะเลเป็นรูปแบบการขนส่งที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งตอบโจทย์ทั้งการขนส่งสินค้าในระยะไกล และความสามารถในการขนส่งสินค้าได้ครั้งละมากๆ รวมไปถึงมีอัตราค่าขนส่งที่ถูกกว่าการขนส่งรูปแบบอื่นๆ ในคลิปวิดีโอนี้ The Hub Furniture จะมาแชร์เกร็ดความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางทะเล ว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องและมีคำศัพท์อะไรที่ควรรู้บ้าง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งสินค้าทางทะเลได้แก่ เจ้าของเรือ Ship Owner ผู้เช่าเรือ Ship Charterer ตัวแทนสายเดินเรือ และตัวแทนผู้รับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ Shipping Agent and Freight Forwarder ผู้ส่งสินค้า Shipper หรือ Exporter ผู้รับตราส่ง Consignee และผู้รับสินค้า Notified Party ถัดมาคือประเภทเรือสินค้า โดยจะจำแนกตามลักษณะของสินค้าที่ขนส่งได้แก่ เรือบรรทุกสินค้าเทกอง หรือ Bulk Carriers เรือบรรทุกสินค้าทั่วไป หรือ General Cargo Ship เรือคอนเทนเนอร์ หรือ Container Ship เรือบรรทุกรถยนต์ หรือ Ro-Ro เรือบรรทุกสินค้าแช่เย็นและแช่แข็ง หรือ Reefer Cargo Ship เรือบรรทุกสินค้าที่เป็นของเหลว หรือ Tankers ชนิดของตู้คอนเทนเนอร์ ตู้ที่ใช้ในการบรรจุสินค้าเพื่อให้ง่ายและสะดวกต่อการขนส่ง ได้แก่ ตู้คอนเทนเนอร์มาตรฐาน Dry Container ตู้คอนเทนเนอร์ควบคุมอุณหภูมิ Reefer Container ตู้คอนเทนเนอร์เปิดหลังคา Open Top Container ตู้คอนเทนเนอร์แบบพื้นราบ Flat Rack Container ตู้คอนเทนเนอร์บรรจุของเหลว ไอ เอส โอ Tank Container ตู้คอนเทนเนอร์ระบายอากาศ Ventilated Container รูปแบบการให้บริการการขนส่งสินค้า โดยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ คือ เอฟ ซี แอล หรือ Full Container Load คือการขนส่งสินค้าแบบเต็มตู้ เป็นการบรรจุสินค้าจนเต็มตู้คอนเทนเนอร์ โดยสินค้าในตู้จะเป็นของลูกค้าเพียงรายเดียว แอล ซี แอล หรือ Less than Container Load คือการขนส่งสินค้าแบบไม่เต็มตู้หรือรวมตู้กัน เป็นการบรรจุสินค้าไม่เต็มตู้คอนเทนเนอร์ โดยสินค้าในตู้จะเป็นของลูกค้ามากกว่าหนึ่งราย Incoterms เงื่อนไขการค้าระหว่างประเทศ เอฟ โอ บี Free on Board ผู้ขายจะรับผิดชอบจนกว่าสินค้าจะถูกโหลดขึ้นเรือ หลังจากนั้นผู้ซื้อจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงทั้งหมด ซี ไอ เอฟ Cost Insurance and Freight ผู้ขายจะรับผิดชอบค่าขนส่ง ค่าประกันภัย และการจัดส่งจนถึงปลายทาง แต่ความเสี่ยงจะเปลี่ยนมือเมื่อสินค้าถูกโหลดขึ้นเรือ อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู Ex Works ผู้ขายจะรับผิดชอบเฉพาะการเตรียมสินค้าที่โรงงานหรือคลังสินค้า ผู้ซื้อเป็นผู้รับผิดชอบค่าขนส่ง และความเสี่ยงทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้น และคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางทะเล หากคุณสนใจนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน ให้ The Hub Furniture ช่วยดูแลคุณ ผู้ให้บริการนำเข้าและสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์จากประเทศจีน หรือหากคุณสนใจเดินตลาดเฟอร์นิเจอร์ที่จีน เรามีบริการพาเดินตลาดที่จีนโดยไกด์ผู้เชี่ยวชาญ ให้คุณเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบในราคาที่ตรงใจ สนใจติดต่อเราได้ทุกช่องทาง ไลน์ Facebook YouTube Instagram และ TikTok The Hub Furniture แอด ไลน์ at hubfur.